พี่นายยังไม่แก่เสร็จเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ พี่น่ายังแกะไม่เสร็จอีกเหรอ3 2 1เริ่ม
เอาไว้ดิ
เคยยังชั่วเล่นกับพี่นาแล้วเย็นสบาย3 2 1เริ่ม
เต้นกับพี่นัว
พี่นัว
ตุ๊กแกเข้าเหรอ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอหอมแก้มทีนึงได้ไหมคะ โอเค
มาจากไหนอะ
มาจากไหน
ไหน อะไรนี่อะไรนี่
ดุดรามาตาเรือเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
สปีดโบ๊ทมาเลยนะ
เนี่ยนี่ตรงนี้ อะไรของคุณเนี่ย
จริง จริงขัดใจมากเลยเมื่อกี้
เริ่ม
อะไรเนี่ยดูตามมาตาเรือ
เริ่ม
โอ๊ย อะไรเนี่ยหัดดูตามมาตาเรือซะบ้างรู้ไหมรถคันนี้มันแพงแค่ไหนอุตส่าห์เก็บเงินมาตั้ง3 ปีกว่าจะซื้อรถคันนี้ได้อะขอโทษฉันเลยนะ
ขอโทษค่ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่เจ็บนั่นแหละ
มันนอกเรื่องแล้วมันนอกเรื่องแล้ว
อย่าให้เจออีกนะ
ไม่เจ็บ
อย่าให้เจออีกนะยังไม่พูดเลย
มันนอกเรื่องแล้วเมื่อกี้
3 2 1เริ่ม
ไม่เจ็บ
ก็บอกว่าอย่าให้เจออีกนะ
sorry
3 2 1เริ่ม
อย่าให้เจออีกนะ ไหวไหม บ๊ายบายค่ะ
สาวร้อน สาวเย็น
และชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe บัวด้วย กดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG ต่อทางนี้ แล้วก็มีกลุ่มลับด้วยนะคะ อย่าลืมไปเจอกันด้วยล่ะ เดี๋ยวบัวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย